โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับอ่ะมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรกสามคู่มาจากสองลีกไปที่เวลาสี่ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันอันดับเจ็ดเชลซียี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอบอร์นมัธมา ศูนย์ศูนย์ นะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกบุกไปแพ้อตาลันต้ามาหนึ่งต่อสองเสียฟอร์มนะครับมอยเซสไกเซโดยังติดโทษแบนในลีกเป็นนัดสุดท้ายคืนนี้ลงไม่ได้นะครับโคพาเมอร์กับเลียมดีแลบก็ยังเจ็บตัวหลักก็เอนโซคุมตรงกลางแนวรุกก็เอสเตวาลเปโดเนโตอาเดนโดกานาโชชูอเปโดรพวกนี้ครับในขณะที่เอเวอร์ตันยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์มา สามศูนย์ นะครับดูแล้วตัวหลักอยู่ครบเคียรันดิวส์บิลลี่ฮอลแจ็คกรีลิชอิลิมัน เอ็น ดี ไอ กองหน้าเทียโนแบรี่นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเชลซีเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ บ้านเอเวอร์ตันจบ ศูนย์ศูนย์ ตามหน้าเสือเชลซีเป็นต่อแม่น่าสนใจครับมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นแถมเล่นกลางสัปดาห์มาอีกสำหรับเชลซีและดันมาเจอเอเวอร์ตันที่กำลังฟอร์มดีนะครับชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดในลีกพักมาเต็มๆด้วยเกมแบบนี้วัดใจเอเวอร์ตันครับพี่เจตมองว่าเอาอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูเบอร์ลี่ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอฟูแล่มอันดับสิบห้า เบอร์ลี่มีสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลมาหนึ่งต่อสองนะครับลูคัสเปเรสกับคายวอลเกอร์ติดโทษแบนเท่ากับว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาแบนทั้งคู่นะครับตัวหลักๆก็จอชคันเลนกัปตันทีมครับมีใจเดนแอนโทนีโอโกชุกวูเซียนเฟรมมิงไลฟอสเตอร์เป็นตัวเลือกในแนวรุกนะครับในขณะที่ฟูแล่มสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับคริสตัลพาเลซมาหนึ่งต่อสองนะครับโรดิโกมูนิสยังเจ็บตัวหลักก็อเล็กซ์อีโวบี้แฮร์รี่วิลสันจอร์จคิงเควินราอูฮิมิเนสยืนหน้าเป้านะครับเจอกันล่าสุดคือสองฤดูกาลก่อนครับเสมอ สองสอง บ้านเบอร์ลี่เกมเยือนเบอร์ลี่บุกชนะ สองศูนย์ ตามหน้าเสือเขายังมองฟูแล่มบุกมาเหลื่อมนิดๆแม่แต่พี่เจตดูแล้วจริงๆแย่กับแย่เจอกันนะครับเบอร์ลี่แพ้มาหกเกมติดฟูแล่มก็แพ้มาสองเกมติดแต่พี่เจตมองว่าเกมนี้ด้วยสถิติที่ผ่านมามันทำให้เบอร์ลี่มีลุ้นนะครับและเบอร์ลี่ต้องสู้เต็มที่ในเกมนี้เพื่อหนีตกชั้นเหมือนกันเกมแบบนี้วัดใจเบอร์ลี่ในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็พลิกชนะเลยครับ ปิดท้ายเที่ยงคืนครึ่งอีกคู่หนึ่งไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับบาร์เซโลนาจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าอันดับสิบห้าบาร์ซ่าสี่สิบแต้ม เกมล่าสุดในลีกบุกชนะเบติสมา ห้าสาม นะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกก็แซงชนะแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านตัวเองมา สองหนึ่ง ครับทีนี้ตัวหลักๆกาบี้กับดานิโอโมยังเจ็บนะครับตัวหลักก็เฟรงกี้เดยองเปดรีแนวรุกลาฟินยาลามินยามาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โดยมีในรายของมาคัตแรดฟอร์ดแล้วก็ฟารันตอเลสเป็นตัวสลับในแง่ของการ rotation นะครับในขณะที่โอซาซูน่ามีสิบห้าแต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะเลมันเต้มา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็วิกตอร์กาเซียไอมาโอรอสรูเบนกาเซียกองหน้าเป็นอันเตบูดิเมียนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนบ้านใครบ้านมันบาซ่าถล่ม สามศูนย์ โอซาก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ อ่า สี่สอง คู่นี้ก่อนเกม เขามองบาร์เซโลนาเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับแม่ดูแล้วพี่เจตดูแล้วเนี่ยบาร์ซ่าอาจจะเสียเปรียบเล่นกลางสัปดาห์มาแต่ก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับยังดูเหนือกว่าโอซาซูน่าเยอะพอสมควรครับวัดใจบาร์เซโลนาเลยครับพี่เจตมองว่าบาร์ซ่าจะยิงขาดถึงสองประตูแน่สรุปสามคู่นะครับคลิปแรกชอบไปที่เอเวอร์ตันเบอร์ลี่และบาร์เซโลนาขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย